สวัสดีค่ะ ส้มดี-บู-เน่นะคะ วันนี้นะคะ ส้มจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดี-บู-เน่ของเรานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ดี-บู-เน่แบบผงนะคะ ที่มีอาการนะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ กระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ปวดข้อเข่าเสื่อมนะคะ
It's midnight, we're going all night.
ดี-บู-เน่ตัวนี้นะ คะ สามารถช่วยได้เลย
Can you pass a drink to get the vibe right?
ค่ะ วันนี้นะ คะส้มจะมาสร้าง ความมั่นใจให้คุณ
Don't feel like having a Bud Light.
ลูกค้านะคะส้มจะมาชง
How's tequila with some salt and
ให้ดู กันนะคะว่าวิธีทานดี-บู-เน่นะคะ เขาชงและทานกันยังไงบ้างนะคะ
Oh my, am I alright?
นี่นะคะ
Thanks for asking, doing just fine.
ดี-บู-เน่รูปแบบกล่องก็จะเป็น แบบนี้นะคะ
Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
ในกล่องก็ จะเป็นรูปแบบซองนะ คะ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
เราก็สามารถชงกับน้ำดื่มนะคะประมาณถ้าแก้วเล็กก็สักครึ่ง
You bang harder than 4th of July.
แก้วนะคะ
I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
นี่นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย
blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you.
แล้วส้มก็จะมาทานให้ดูกันนะคะ
I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
รสชาติอร่อยทานง่ายนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ มั่นใจได้เลยว่าดี-บู-เน่ของเรานะคะ สินค้านั้นจัดจำหน่ายมาแล้ว 12 ปี มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่เบอร์กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ส้มยินดีดูแลและให้คำปรึกษาค่ะ
R300, Martian Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy.